เอาละครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นในเกม Night Security นะฮะ เกมใน Steam โอเค เราตื่นมาในห้องที่ เอ่อ รกนิดนึงหรือเปล่า มี มีเหมือนจะเป็นห้องเด็กเหรอ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเริ่มกันเลย นี่คืออะไรอะ อาหารอย่างนั้นเหรอ อันนี้คืออะไรอะ เหมือนจะกินไปแล้วนะ อันนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นโซนเด็ก นี่ นี่เรา มีลูกเหรอ ใช่ไหม เราน่าจะมีลูกนะทุกคน โอเค ยังไงต่อ มาที่ห้องครัว นี่ไง ใช่ปะ พ่อแม่ลูก เหมือนเราจะมีครอบครัวนะ แล้วก็มีเค้กวันเกิด เจ็ดขวบ เหมือนลูกเราจะเจ็ดขวบนะทุกคน อ้าว อ๋อ ไม่มีอะไร โอเคฮะ แล้วตรงนี้คือ ห้องน้ำ และนี่คือห้องซักผ้าใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไร ตรงนี้เปิดไม่ได้ โอเค อุ้ย ใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ แฟนเราเหรอ เหมือนจะหลับอยู่นะ อันนี้คือ อ๋อ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อไปทำงานทุกคน เนี่ย เออ อ้าว ไม่เห็นเท้า เอาละ เดี๋ยวฉันจะไปทำงานหาเงินมาให้นะ ที่รักแล้วก็ลูกรักของฉัน เดี๋ยวพ่อไปทำงานหาเงินนะ เอาละ อ้าว เดี๋ยว ออกไม่ได้ ออกปิดประตูก่อนนะ อ่ะ ปิดประตูให้ แล้วก็ อ้าว ทำไมอ่ะ ออกไม่ได้ เราลืมอะไร เราต้องเอาอะไรไปทำงานอีก ปิดประตูเนี่ย ไม่น่า ลืมฉี่ อ้าว เดี๋ยว เราต้องเอาอะไรไปอีกอะ เดี๋ยวนะ เอ่อ อ๋อ Happy Birthday Sheila Calendar อ่ะฮะ อ่า ต้องมากดที่ปฏิทินนะฮะ โอเค แล้วเราก็ขับรถไปทำงาน แล้วรู้สึกว่าเสียงเกมจะดังไปนิดนึง โอ้เดี๋ยวเราถึงที่ทำงานแล้วใช่ไหมจังหวะนี้ โอเค เรามาที่ ตุลาคมวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ Security Guard เหมือนเราจะเป็นยามเป็นรปภในที่ตึกแห่งนี้นะฮะ โอ้ มีน้ำให้กดด้วย กด กดไปกินข้างในได้ไหม ไม่ได้ โอเค เราเข้าไปทำงานกันดีกว่าฮะ หาเงินมาให้ครอบครัวนะฮะ ไป อืม ฝนตก เอาละ เราจะเข้าไปในตึกแห่งนี้ เฮ้ย ใครอะ เมื่อกี้ใครเดินผ่านไปอะ นี่คุณ ตึกเราปิดให้บริการแล้วนะครับ อะไรอะ เหมือนมีจะมีห้องเปิดไฟอยู่นะ ต้องไปเช็คหน่อยแล้ว อ้าว เออ ห้องนี้ เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ ปิดประตูก่อนเลย Check the fire alarm in the back of the room and lock the door อ่า Turn out the light in the bathroom. People are still present. Send them home. อ๋อ เหมือนจะมีคนอยู่นะ ให้เขาส่งกลับบ้าน แล้วก็ปิดไฟที่ห้องน้ำ แล้วก็เช็ค alarm fire alarm หลังห้อง แล้วก็ล็อกประตูด้วย อ๋อ ใช่ เหมือนจะมีคนบางคนนะอยู่นะ น่าต้องไปแล้วก็ไปล็อกประตู ปิดประตูอะไหนครับ ใน ในกล้องก็ไม่เห็นใครปะ อันนี้กล้องเสีย เออ ไม่มีใครในกล้อง โอเค เนี่ย I lost contact with Keiko Oshikawa who used to be security guard for this building. เหมือนจะมีการขาดติดต่อกับ Keiko Oshikawa โอชิ โอชิกิ พูดผิด <laughs> อ่า เหมือนเขาจะลาออกไปแล้วแหละ ต้องไปเช็คที่นาฬิกา โอ้ ไปเช็คหลายห้องเลย อ่ะ คำสั่งจาก manager ยามาโมโตะ โอเคครับ คุณยามาโมโตะ โอ้ นี่มันเที่ยงคืนแล้วนะ เราต้อง เอ่อ ไปเช็คความเรียบร้อยของตึกนี้กันหน่อย เพราะเราเป็นรปภยังไงล่ะ เอาละฮะ โอ้ โอ้ ปิดก่อนเลย I haven't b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  อะไรคืออะไร อ๋อต้องตรวจความเรียบร้อยก่อนเหรอ โอเคครับเรามาตรวจความเรียบร้อยกันในห้องนี้ ว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า มันจะเป็นห้องประชุม โอ้ หุ้ย ตกใจหมดนึกว่าใคร แล้วลุงเขาไปทำอะไรเงียบๆมืดๆเงี้ยลุงกลับบ้านได้แล้ว คุยคุย อ่านี่แกเป็นเอ่อยามคนใหม่อย่างกันหรอ ใช่แล้ว เออเดี๋ยวเป็นเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วนะ อืม กลับบ้านไปแล้วลุงไปกลับ เออผมกลับด้วยได้ไหมอะลุง ไม่อยากอยู่แล้ว โอเคกลับบ้านไปแล้วลุงเจอกันครับ คนอื่นเขาเที่ยงคืนกลับบ้านกลับช่องกันเราเที่ยงคืนมาทำงานทุกคน โอเคเหมือนจะออกลุงจะออกไปจากทางนี้ด้วยทางหนีไฟหรือเปล่า โอเคฮะเช็คความเรียบร้อยของห้องว่าไม่มีอะไร อะไรอ่ะ กี่เสียงอะไรเสียงประตูปิดอ่ะ โอเคห้องนี้ไม่มีอะไร น่าจะเคลียร์แล้วเราก็ล็อกห้องยังไง เนี่ยลุงออกไปจาก จากตึกด้วยทางเนี้ย อะไรอ่ะทำไมเรากด E ค้างไม่ได้ทุกคน โอเคแล้วนะต้องไปสำรวจต่อ โอเคครับ อันนี้ก็ห้อง ห้องเดิม อันนี้ เหมือนจะเป็นห้องน้ำ มีใครอยู่ข้างในไหมฮะไม่มีไปแล้วนะฮะ อันนี้ห้องน้ำไหมอ่าใช่ ไม่มีใครอยู่แล้วฮะผมจะปิดตึกนี้แล้วนะ เสียวหลังตลอดเลย เราต้องทำอะไรอ่ะทุกคน หาของอีกแล้ว ลุงลืมของอะไรหรือเปล่าลุง ไม่ใช่ว่าลุงลืมของนะ นี่เหมือนจะเป็นห้องทำงานนะฮะห้องนี้ เอาล่ะ ล็อกเกอร์ มีอะไรไหม ไม่มี เราต้องเหมือนจะไปทางนี้แหละทุกคน อ่า ใครอะ เราต้องขึ้นลิฟต์เหรอ ใช่ปะ อ่า Let lock the room first ได้ครับพี่ มันได้ยินเสียงอะไรตลอดเลยทุกคนแบบจุกจิกจักจกจกจก ฮะ เนี่ย ใครกดน้ำครับ นี่มันดึกแล้วนะฮะ ต้องกลับบ้านไป เอ่อ เนี่ย อะไรอ่ะ แล้วไม่มีใครกดน้ำ เดี๋ยวมาห้องนี้ก่อน ดูกล้องสิ เฮ้ยเนี่ย เมื่อกี้เหมือนมีเสียงปิดประตู เมื่อกี้ไปเช็คแล้วก็ไม่มีใครนะ อ๋อเดี๋ยวเรา เราต้องไปปิดไฟห้องน้ำด้วย ลืมลืม เดี๋ยวไปปิดไฟห้องน้ำก่อน ปิดไฟ โอเคฮะ ไฟห้องน้ำ แล้วไฟ อ้าว อยู่นี่ ปิดไฟให้เรียบร้อย โอเค แล้วยังไงต่อ เอ่อ check the fire alarm in the back of the room and lock the door Fire alarm อันนั้นเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Fire alarm at the back of the room room หมายถึง room นี้เหรอ ไม่ใช่ละ น่าจะเป็น room นี้นะทุกคน นั่นหรือเปล่า แดงๆ อ่า ไม่มีอะไรผิดปกตินะ เอาล่ะ และ ห้องนี้มีหรืออ่าโอเค อย่าเด้อ โอเคไม่มีอะไรผิดปกติเพราะฉะนั้นเรา ทำการล็อกห้องเลยฮะ แล้วเราก็กลับบ้าน อย่าง เดี๋ยวมีคนกดน้ำอีกแล้วทุกคนใครกดน้ำ ล็อกประตูก่อน มีคนกดน้ำอ่ะ ใครครับคุณคือใคร คุณคือ ใคร เดี๋ยว ก็ไม่มีใครกดล็อกประตูก่อนนะ โอเค ล็อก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 ไม่รู้ไม่รู้ล็อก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  ล็อกก่อน โอเค quest ละ ใครอ่ะใครปิดประตูอ่ะ ดูกล้อง ยังไม่มีอะไรผิดปกติ อ่า แล้วไงต่อครับ เราต้องทำอะไรต่อ อ่า โอเค <coughs> นี่เราล็อกไปแล้วเนาะโอเค อันนี้ก็ล็อก โอเคล็อก ห้องน้ำล็อกไม่ได้โอเค โอเคชั้นหนึ่งเราล็อกหมดแล้วนะฮะเหมือนเราจะต้องไปชั้นสองกันต่อหรือเปล่า โอเคงั้นเราไปชั้นสองกันครับ อย่าดื้อ มาแล้วกดลิฟต์ เร็ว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  โอเคเราเข้าลิฟต์ไปนะฮะ และก็กดที่ ชั้นสอง โอ้มีกี่ชั้นสิบเอ็ด โอเค เราต้องทำอย่างนี้ไปสิบเอ็ดชั้นทุกคนโอ้โห ไล่ปิดช่อง เอ้ยไม่ใช่ช่องห้อง โอเค เอาล่ะมีใครอยู่ที่นี่ไหมฮะ ผมจะแจ้งว่าตึกจะปิดแล้วให้ทุกคนรีบกลับบ้านโดยด่วน What? แล้วที่คุณผู้หญิงมายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียวครับเนี่ยฮะ What is this? โอ้ ผมคือยามน่ะ คุณควรจะกลับบ้านไปแล้วนะ เดี๋ยวจะมาแลกไลน์อะไรกัน จะไปจีบกันตรงนี้อะไร เอาเหี้ยมาจีบ จีบเราเฉยว่าผมมีครอบครัวแล้วนะฮะ โอ้ นี่คุณไม่ควรจะ เออ เมินฉันนะคะ Goodbye เจอกันค่ะ เดี๋ยวไลน์ไปนะ อะไรอะไร ผมมีครอบครัวแล้วนะคุณ โอ้ ทำไมทางน่ากลัวจังอะ โอเค เอาล่ะ เราต้องมาปิดอันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมอะไร ใช่ปะ เนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติ เราก็ไปเช็คที่ห้องต่อไปจะมีคนไหม โอเค ไม่มี แล้วเราก็มาเช็คตรงนี้ อะไรอะ โอ้ย เอ้า เดี๋ยว ทีวี ทีวีซ่า คืออะไรอ่ะ นี่เป็นวิดีโอเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวใครเปิดประตู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเปิดประตูอ่ะ ออก
まだやってんの？大変だね。
อันนี้เรา เดี๋ยว
じゃあ私帰るね。頑張ってね。
อ่า อ๋อ มันเป็นวิดีโอหรือเปล่าอันนี้ โอ้ย เดี๋ยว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  เราออกไงอะ ออกออกออกก่อน ออกก่อน ไม่มีอะไรนะ โอเค โอเค ห้องนี้ก็ ไม่มีอะไร ผิดปกตินะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำการล็อกห้องกันก่อนเลย ล็อก โอเค ล็อกหนึ่ง ปิดไฟห้องน้ำด้วย นี่คุณต้องเพิ่มเงินเดือนให้ผมนะฮะ คุณยามาโมโตะ อุ๊ย What Who What do you want มีคนอยู่ในนี้เหรอ ใช่ครับผมเป็นรปภน่ะ นี่คุณช่วยเปิดไฟก่อนได้ไหมอ่ะ เปิดไฟไว้อ่ะ อ๋อ เหมือนเขาจะปิดเองนะ ถ้าใช้เสร็จอ่ะ เขาอยู่ห้อง โอเค เขาอยู่ห้องซ้ายนะ ปิด ปิด ปิดไปแล้ว เอ๊ะคุณอ่ะ ถ้าเสร็จแล้วก็ช่วยปิดไฟให้ผมหน่อยนะครับ ล็อก เออล็อก และก็ ล็อก อ่าชั้นสองถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะฮะ โอ้คอแห้งจังมากดน้ำกินหน่อยได้ไหม ไม่ได้ เอาละ เขายังอยู่ใช่ไหม โอเคอยู่ ไปละ ขอให้คลี่ให้สบายนะครับเพ่ผมขอไปตรวจชั้นสามก่อน เออแล้วทำไมพนักงานเขาไม่ใช้ลิฟต์กันนะ อ๋อชั้นสองประหยัดไฟอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วชั้นสามค่อยใช้ลิฟต์ ดีป่ะฮะพนักงานของเราต้องประหยัดไฟ เอาละฮะเราก็ขึ้นมากันที่ ชั้นสามเป็นที่เรียบร้อย หวังว่าชั้นนี้เราจะไม่เจอใคร ที่ทำงานจนดึก โอเคฮะเรามาเช็คกันที่ประตูนี้ก่อน โอ้ยทำไมมืดจัง ไม่มีใครเนาะ โอเคเราตรวจ เหมือนจะมีใครอยู่อีกห้องนึงนะทุกคน อ่ะ เหมือนจะมีจริง ใช่ละใช่แล้วแหละมีคนอยู่ทุกคน แต่ว่าจะเป็นคนหรือเปล่านี่สิ ขออนุญาตตรวจเช็คนะฮะ เดี๋ยวไม่มีหรอแล้วเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้ มีทีวีให้ดูอีกแล้วอ่ะ นั่น มีคนปิดประตูให้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีวีกันนะทุกคนแป๊บนึงขอปิดประตูก่อน เอ้า เดี๋ยวใครปิดประตู ใครปิดประตูอัดหน้าเราปิดไม่ได้หรอประตูนี้ปิดไม่ได้โอ้โห เอาละเราจะมาดูคลิปวิดีโอในทีวี นี้กันนะฮะ ภาพซ่า มีเสียงซ่าๆเหมือนเคย นี่คืออะไร เป็นแบบเสียงคลิกคีย์บอร์ด เอ้ยได้แกควรจะเสร็จในพรุ่งนี้นะนี่แกบอกอะไรอยู่อะ อ้าวภาพครับ เร่งความเร็ว อันนี้ฟังไม่ออกละ เฮ้ยที่แกฟัง อุ้ย นี่แกฟังอยู่หรือเปล่า เฟียเพ่ มันจะต้องมีคนส่งงานให้ทันภายในพรุ่งนี้ เดี๋ยวปิด ปิดไฟประตูห้องน้ำ ไม่มีใครอยู่นะฮะ อันนี้ไม่มีใครอยู่ใช่ ใครอ่ะ เมื่อกี้ไม่เจอนะ น่าจะเป็น อุ๊ย Why did you turn the light off? Didn't I ask you to เดี๋ยวอยู่ชั้นสองไม่ใช่หรอ เดี๋ยวพี่อยู่ชั้นสอง เออ เปิดไว้ อ้าว เอาเปิด เปิด เปิด เปิดไฟให้ เดี๋ยวถ้าไม่เปิดไม่ได้ดู เอา เอาเปิดไม่ได้ ผมก็ไปแล้วพี่ ผม ผมกลัว โอเค ล็อก ผมจะเริ่มล็อกห้องแล้วนะฮะ เดี๋ยวพี่แก ทำไม ไอ้ เดี๋ยวผมไปแล้วนะพี่ ผมเปิดไฟให้ไม่ได้อ่ะ <laughs> โอเค ล็อก ล็อก เลโก้ ล็อก โอเคฮะ เราทำ quest ชั้นที่สามกันเสร็จเรียบร้อย โอ้ย เดี๋ยวลิฟต์ในลิฟต์